เอาใจอยู่กับลมหายใจ,จเจริญอาณาปานสติเป็นยังไงจิตอยู่ไหมการลมหายใจมีขยับออกไปบ้างไหมมีบ้างไม่มีบ้างใครมีสมาธิดีก็ไม่ค่อยขยับใครสมาธิไม่ตั้งมั่นก็เราจะเห็นจิตมันเคลื่อนออกไปใช่ไหมเราก็ดึงมันกลับมาพู้เจ้าเรียกการมาการไปของจิตการมาการไปจิตทุกคนจะมีการมาการไปทั้งหมด เพราะว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับตลอดอาทีน,นี้เราค่อยๆฟังดีๆเราจะรู้เรื่องกรรมอย่างถูกต้องและเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมแบบผิดๆและกรรมจะได้ถูกลบล้างไปอย่างถูกต้องจริงๆและจะได้สิ้นกรรมจริงๆพระศาสดาอธิบายอย่างนี้ว่า ขณะที่จิตเรามีการมาการไปเนี่ยคือจิตเนี่ยมันมีการเคลื่อนไปตั้งอาศัยในอารมณ์อื่นในที่อื่นที่ตั้งของจิตเนี่ยจะมีสี่อย่างดังนั้นเวลาจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยถ้าเราไม่ไปคิดไปนึกไปรู้สึกมันก็จะมาอยู่ในกายสีทธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือของจิตเรางนั้นจิตเราจะบนอยู่แค่สี่ธาตุนี้เป็นหลัก นั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเมื่อสักครู่เนี่ยบางทีเราก็ไปจําได้หมายรู้ในอดีตบางทีเราก็ไปปรุงแต่งบางทีเราก็ไปเกิดความรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจบางทีก็กลับมาที่ลมหายใจจิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือจิตของเราอ่ะดูดีๆนะจิตเราไปตั้งตรงนี้นะสี่อารมณ์นะ สี่อารมณ์ผู้เจ้าเรียกว่าวิญญาณถิติที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาพระองค์เรียกว่ามันมีภพดังนั้นผืนนาคือภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณดังนั้นการที่จิตออกไปรับรู้อารมณ์คือจิตไปมีที่ตั้งเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ดังนั้นเมื่อมเมล็ดพืชมีที่ตั้งมเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาการงอกเรียกว่าชาติการที่มันไปมีที่ตั้งเรียกว่าพบพบกับชาติพระศาสดาตรัสแยกกันอย่างนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้มเมื่อเมล็ดพืชงอกมาเป็นต้นเป็นชาติแล้วจะจบด้วยชลาและมรณะนะต้นพืชจะตายแก่ตายนี่คือวงล้อของการเกิดของจิต นี่หนึ่งวงรอบเป็นอย่างนี้พระองค์อุปมาอีกว่าการที่จิตไปตั้งเนี่ยนอกจากเรียกพบแล้วยังเรียกว่ากรรมพระองค์อุปมาว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรมพระสูตรแรกเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีพบเมล็ดพืชเหมือนกัน ตาดพื้นนาเหมือนกันนี่เรียกพบและโตมาเป็นชาติอันนี้เมล็ดพืชเหมือนกันพื้นนาเหมือนกันปลิวตกลงไปเรียกว่ากรรมเวลางอกขึ้นมาเรียกว่าวิบากของกรรมคือผลของกรรมต้นพืชที่โตมาก็เพราะพื้นนาซึ่งพื้นนานั้นแบ่งเป็นสามระดับพื้นนาเลวพื้นนาปานกลางพื้นนาดีพื้นนาเลวก็คืออกุศลกรรมบทสิบเป็นพื้นนาเลว ผืนนาดีคือกุศลกรรมบทสิบไปดูพระสูตรที่ปองบอกถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดําฤทิ์ถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปนั่นคือขณะที่เรานึกเราคิดเรื่องใดก็ตามจิตสร้างผืนนาแล้วจิตไปตกอยู่ที่ผืนนาแล้วคือจิตไปสร้างภพหรือไปสร้างกรรมอันเดียวกันดังนั้นทุกอารมณ์ทุกความคิดคือภพทุกอารมณ์ทุกความคิดคือกรรม ทุกอารมณ์ทุกความคิดคือวิญญาณถิติที่ตั้งของวิญญาณให้ทราบโดยอุปมาอย่างนี้ที่ศาสดาบัญญัติเอาไว้พระองค์กำลังพยายามอธิบายเรื่องกรรมให้เราเข้าใจอย่างถูกต้องเพื่อเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมอย่างผิดผิดพอเรารู้แล้วว่ากรรมคืออะไรมันคือความคิดความนึกของเรานี่เองโยมสามารถไปดึงความนึกคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหมไม่ได้ คนข้างๆก็มาดึงความนึกคิดของเราออกไปไม่ได้แล้วโยมคิดว่ามีใครในโลกมาดึงความคิดเราออกไปได้ไหมไม่ได้ขณะที่โยมคิดอกุศลอยู่เนี่ยจะมีหมอเวทมนต์คาถาหมอทรงหมอดูหมอดวงอะไรที่จะดึงความคิดอกุศลโยมออกไปได้ไหมไม่มีทางเลยไม่มีใครในโลกแก้กรรมให้ใครได้และไม่มีพิธีกรรมใดๆคนนี้กำลังนั่งก่อกองไฟอยู่ เราไปก้มกราบกองไปแล้วความคิดอกุศลเราจะหายไปไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้โยมจะไปเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเอาน้ำํำศักดิ์สิทธิ์มาลดตัวมาดื่มมากินเอาเข้าวสารเสกเอาทรายเสกเอาดินเสกมาใส่ตัวเองเพื่อให้ความคิดอกุศลหายไปทําได้ไหมทาไม่ได้เลยยมทํากับตัวเองก็ ก็สามารถรู้ได้เป็นปัจจตังว่าความคิดอกุศลทั้งหลายไม่สามารถดับไปจากเราได้แต่ความคิดอกุศลทั้งหลายนั้นดับได้ด้วยอาณาปานสติพระองค์บอกอาณาปานสติอันบุคคลจเจริญกระทําให้มากแล้วย่อมยังอกุศลธรรมทั้งหลายให้ดับไปได้เหมือนฝุ่นทุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นทุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะแต่นั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกความคิดอกุศลจะดับไปทันทีเพราะเราย้ายจิตจากอารมณ์หนึ่งมาอยู่อีกอารมณ์หนึ่งนั่นเองนี่หลักง่ายๆจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์จิตรับรู้สองอารมณ์ควบกันไม่ได้นี่เป็นธรรมชาติเลย ผู้เจ้าบอกเลยว่าวิญ,ญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ ég. เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญง,งอกงามไพบุญได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้มันอาศัยได้ทีละอารมณ์อารมณ์อารมณ์เหมือนแสงส่องไปที่ฉากแสงตั้งได้ที่เดียว พอไม่มีฉากแสงถึงจะไปตั้งในที่อื่นอีกพอฉากอื่นอีกดับไปอีกแสงถึงจะไปตั้งในฉากอื่นได้อีกผู้เจ้าเปรียบเหมือนแสงที่ส่องมาที่เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างด้านทิศตะวันออกฝาเรือนด้านทิศตะวันตกแสงจะมาปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าฝาเรือนไม่มีผู้เจ้าถามสาวกแสงไปที่ไหนสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินผู้เจ้าบอกถูกต้องผู้เจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ละ สาวกปกแสงจะไปปรากฏที่น้ำํำผู้เจ้าบอกถูกต้องถามสาวกต่อถ้าน้ําไม่มีล่ะสาวกปกแสงยังไม่ปรากฏผู้เจ้าบอกถูกต้องถ้าฉากไม่มีคืออารมณ์ไม่มีวิญญาณจะไม่มีด้วยวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันในการเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวทําให้การเกิดมีขึ้นไม่ได้ต้องอาศัยสองอย่างคู่กันผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้อารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยจิต อารมณ์มีสี่ธาตุเป็นอารมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาสัญญาสังขารมีอยู่ในตัวทุกคนทุกคนมีห้าธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดบาลีใช้คําว่าสัตตาสัตตาสัตโตหรือสัตตานังสัตว์คือผู้ยึดติดกําลังยึดถือว่าจิตเป็นตัวเราของเราและเมื่อยึดถือจิตแล้ว หรือวิญญาณแล้ววิญญาณนั้นหรือจิตนั้นจะถูกเรียกว่าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่ที่ธาตุอันซามปานกลางหรือปราณีตวิญญาณนั้นก็ไปตั้งอยู่ในสีธาตุนี้อีกทีหนึง่งแล้ววิญญาณของสัตว์นั้นก็เข้าไปถึงทับจับช่วยยึดเอาธาตุที่รู้นั้นเป็นของเราอีกทีหนึ่งอีกหลงหลายชั้นเห็นไหมพอมาตั้งในรูปเนี้ย เราก็ยึดว่านี่รูปของเราพอไปตั้งในเวทนาสุขทุกข์เราก็ยึดว่าสุขของเราทุกข์ของเราอีกนี่คือความหลงของสัตว์หลายชั้นดังนั้นทั้งห้าธรรมชาติเนี่ยเรากำลังยึดถือว่าเป็นเรานี้เป็นระบบของกรรมดังนั้นระบบของกรรมจะมีหนึ่งวิญญาณไปตั้งอาศัยในผืนนาตัวผืนนาเนี่ยเป็นกรรมที่แท้จริงผืนนาที่ประกอบด้วย ด้วยวิญญาณที่เป็นตั้งอาศัยจะถูกเรียกว่าเจตนาพระองค์จึงเรียกอีกอย่างว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมถ้ามีแต่พื้นนาไม่มีจิตไปรับรู้ก็ไม่มีอะไรรู้ว่ากรรมมีต้องมีจิตไปรับรู้นั่นคือเจตนาก็เป็นกรรมตัวกรรมเพียวๆคือตัวผื้น,นาตัวสี่ธาตุที่เปรียบเหมือนผื้น,นาวิญญาณเหมือนมเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลวตกลงไปบนพืนนาชื่อว่ามีกรรม สี่ธาตุนี้เป็นสิ่งที่ถูกรับรู้โดยจิตจิตเป็นธาตุรู้อันนี้ถูกรู้โดยจิตทั้งห้าขันเนี่ยคือระบบของกรรมนั่นเองระบบของกรรมมีขึ้นเพราะการเข้าไปยึดถือเพราะความเข้าใจผิดคืออวิชชาสัตว์มีความไม่รู้เป็นเครื่องกัน้นอวิชชาคือไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าไอห้าธาตุเนี่ยไม่ใช่ตัวมันของมันนะแค่นั้นเองนิดเดียว คำว่าอาวิชามีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าค่าพระองค์บอกความไม่รู้อันใดในอริยสัจสีความไม่รู้นั้นชื่อว่ามีอวิชานิดเดียวแค่นี้เองไม่รู้ว่าขันห้านี่ไม่ใช่ตัวเรานะความไม่รู้ว่าขันห้าไม่ใช่ตัวเราเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะความถือว่าตัวเราของเราคือความเข้าใจผิดคืออวิชา ผู้ยึดติดทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลายจึงเรียกว่าเป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัตววิญญาณไม่ได้เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปแต่สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปผู้เจ้าตรัสภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจท,ทั้งสี่เราและพวกเธอทั้งหลายคือพระศาสดาก็บอกว่าท่านก็แล่นไปท่องเที่ยวไปเหมือนกันจึงบอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏต,ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจท,ทั้งสี่นั่นเอง อริยสัตสีจึงเป็นสิ่งที่จําเป็นเร่งด่วนของชีวิตในการที่จะรู้ณวันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ไฟที่กําลังไหม้ผมบนศีรษะหรือไฟที่กําลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าอยู่พระศาสดาบ,บอกเธอจะทําอย่างไรทุกคนจะตอบเหมือนกันคือรีบดับไฟเสียผู้เจ้าบอกว่าอย่าพึ่งต้องเอาความเพียรทั้งหมดมาเร่งรู้อริยสัตสี่ก่อน นี่คือความเร่งด่วนอย่างถึงที่สุดเพราะการที่โยมดับไฟได้ก็จริงถ้าดับไม่ได้และไม่รู้อริสัตสีก็ไปสู่นรกกำเนิดชานเปลวิสัยแต่การมารู้อริสัตสีรู้ปั๊บทันทีถึงแม้จะต้องตายไปแต่เป็นอริบุคคลแล้วรอดเอาตัวรอดจากอบายทุกติวินิบัตนรกได้การรู้อริสัตสีช่วงเวลาใกล้ตายนิดเดียว นี้พระศาสดาตรัสว่าไม่มีความต่างกันกับพวกที่บรรลุแล้วแม้ร้อยปีต่อให้คุณบรรลุมาร้อยปีกับคนนี้บรรลุแค่ชั่วเวลาใกล้ตายได้ผลเท่ากันนั้นนี้เป็นจังหวะของทุกคนที่พระเจ้าเรียกว่าฐานะและอาฐานะและความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของแต่ละคนที่ไม่มีใครทราบตองจากพระพุทธเจ้า สุดตาของพระศาสดาถูกเรียกอีกอย่างว่ากระแสแห่งธรรมพระองค์เรียกว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตตถาคตเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเมื่อพระธรรมคือสุตตาของพระองค์เนี่ยถูกต้องบุคคลทางโสตะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นบ้างคนคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยตามอินทรีย์ของแต่ละคนนั่นเอง นี่เป็นประโยชน์ของการฟังสุตตะคือการฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่เราฝึกให้ภิกขุทุกรูปในวัดเนี่ยทรงจำคำของพระศาสดาภิกขุในวัดนั้นวันนี้สามารถทรงจำคำพระศาสดาสิบกว่าเล่มนี้ได้ทั้งหมดวันนี้ไม่ได้พามาสาธยายด้วยท่านสามารถสาธยายสี่หชั่วโมงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเลย อยู่ในการทรงจําลักษณะนี้เรียกว่าการเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตพิขุในธรรมวินัยนี้เป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมในระมิรโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรมเราต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของพระศาสดาคือทรงจําคําสอนตถาคตให้ได้การจำคำผู้เจ้าได้นั้นเป็นหนึ่งในลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศร,รัทธาที่แท้จริง Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018